วันหนึ่งถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเราตุยไปแล้ว คุณจะยังไง เดี๋ยวคิดนิดนึงนะคะ เพราะเราหนีตัวเองไม่ได้นะทุกคน และนี่คือเรื่องราวของมัมมี่ที่ต้องตามหาเศษเสี้ยวของหัวใจค่ะ เป็นยังไงลองมาฟังกัน สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเล่มนี้ Richly ขอเมาส์และเราเจอกันเป็น EP 3 แล้วค่ะ โอเค วันนี้เรามาเมาส์เล่มนี้กันค่ะ หนังสือชื่อว่าปริศนาห้องปิดตายของฟาโรห์ ผู้แต่งคือคุณเชราคาวะนาโอฟุมิ และเป็นของสำนักพิมพ์น้ำพุนะคะ ถ้าอ่านชื่อใดๆผิดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โอเค เรามาดูกัน ฮั่นแน่ ทุกคนต้องคิดว่าลิสเลือกเล่มนี้เพราะปกแน่เลย เพราะปกสวย ไม่ใช่นะ ไม่จริง สำหรับลิสแล้วปกสวยๆนี่เป็นของแถมค่ะ แต่ที่ลิสเลือกข้อแรกค่ะ ชื่อเรื่องปริศนาห้องปิดตายของฟาโรห์ ไม่น่าอ่านเหรอคะ ข้อ2 setting ค่ะ นี่คืออียิปต์ทุกคน หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ว้าวที่สุดเลยนะ และข้อ3 พล็อตค่ะ ไม่น่าสนใจยังไงไหวคะ ในเมื่อเซติที่ตุยไปจนกลายเป็นมัมมี่ไปแล้วอะกลับต้องกลับมาที่โลกมนุษย์อีกรอบเพื่อตามหาชิ้นส่วนของหัวใจ แถมมันยังมีปริศนาพ่วงมาด้วยว่ามัมมี่ของฟาโรห์ได้หายไปจากห้องปิดตาย โห พล็อตอะไรคะเนี่ย สืบสวนประวัติศาสตร์แฟนตาซี และที่สำคัญย้ำอีกรอบ อียิปต์นะทุกคน และคำเตือนตรงนี้ตัวโตๆระวังสปอยนะคะ มาเรามาเริ่มกัน พล็อตมันเริ่มจากเซตินักบวช ที่ตุยไปแล้วแต่กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ในร่างของมัมมี่ และเขามีเวลาแค่ 3 วันในการตามหาชิ้นส่วนหัวใจที่หายไป ไม่เช่นนั้นวิญญาณจะติดอยู่ระหว่างภพ อดข้ามไปปรโลกดีนะ แถมไม่ได้ใช้ชีวิตนิรันดร์หลังความตายซะด้วย และระหว่างนั้นก็เกิดปริศนาขึ้นมา มัมมี่ของฟาโรห์หายไปจากห้องปิดตาย เรามาเริ่มเรื่องกันดีกว่าค่ะ โอเค เซติของเราในตอนที่มีชีวิตอยู่เป็นอารักษ์นักบวชเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าตำแหน่งนี้สำคัญมากๆ และเซติก็ได้ผ่านพิธีศพจนกลายร่างเป็นมัมมี่ไปเรียบร้อยแล้ว และตามความเชื่อ เมื่อเราทุกคนจากโลกนี้ไป ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าทุกคนจะได้ไปใช้ชีวิตนิรันดร์ในปรภพ ดอกจันคุณต้องผ่านพิธีค่ะ และพิธีนั้นต้องใช้หัวใจค่ะ ทีนี้ในจังหวะที่เซติต้องผ่านขั้นตอนนี้นะคะ ปรากฏว่าเซติข้ามปรภพไม่ได้ เพราะหัวใจไม่ครบ เทพก็เลยให้ภารกิจกลับไปตามหาชิ้นส่วนนั้น โดยมีเวลาเพียง3แล้วเซติก็กลับมาแบบนั้นเลย แต่ทีนี้มัมมี่เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบที่เราเข้าใจนะคะ หมายถึงตัวเซตินะ ไม่ได้กลับมาที่มันมีแบบผ้าพันรอบตัวแบบนี้นะคะ แต่เซติกลับมาโดยท่อนบนปกติและท่อนล่างเป็นท่อนไม้ นั่นเพราะว่า ตอนจังหวะที่เซติจะจากไป เซติถูกหินทับจนช่วงล่างมันแหลกไปแล้ว ช่างทำมัมมี่ก็เลยทำช่วงล่างให้ใหม่ ทีนี้การตามหาชิ้นส่วนหัวใจก็เริ่มขึ้น และบอกไว้ก่อนนะคะ ผู้แต่งเป็นชาวญี่ปุ่นล่ะค่ะ ข้อมูลที่เขียนน่ะ รีเสิร์ชมาสุดยอดเลย เอาล่ะ มา ทีนี้พอเซติกลับมา คนที่เจอเซติก็อึ้งใช่ไหมคะ คือถ้าเป็นลิสเองวิ่งหนีไปแล้ว ถูกไหม แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะ เขาแค่อึ้ง และทึ่ง และเป็นการตอกย้ำว่าเทพเจ้ามีอยู่จริง เซติเริ่มจากอะไรคะในการตามหาหัวใจ เนื่องจากว่าเซติจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วตัวเอง ตัวเย่ไปยังไง ก็เลยต้องมีการสืบสวนและสอบสวนใหม่เกิดขึ้นนะคะ และเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างที่เซติตามหาหัวใจนั้นก็คือมัมมี่ฟาโรห์ที่กำลังจะทำพิธีศพในวันรุ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วอะ กลับหายไปจากสุสานอย่างไร้ร่องรอย คือจะหายไปได้ยังไงอะในเมื่อมีคนเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง และแถมมีทางเข้าแบบ แค่ทางเดียวอะทุกคน ใช่ไหม น่าแปลกใจใช่ไหมล่ะ โอเค ทีนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ เพราะว่าโครงเรื่องมันไม่ได้มีแค่สืบคดีเพียงอย่างเดียว แต่ในคดีนั้นกลับผูกเข้ากับพิธีกรรมและความเชื่อหลังความตาย นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจมากๆ และจุดที่น่าสนใจมากๆก็ได้แก่อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ พล็อตผสม เพราะพล็อตนี้เล่มนี้เขาผสมทั้งแนวแฟนตาซีสืบสวนอาชญากรรมและก็ความลึกลับ โดยมีการตั้งเงื่อนไขว่าเซติต้องทำภารกิจในเวลาจำกัดก็คือ 3 วัน การตั้งเงื่อนไขตรงนี้มันช่วยเป็นการเพิ่มความเร่งด่วนและแรงจูงใจทางอารมณ์ แล้วมันทำให้คนอ่านลุ้นไปด้วยว่าอุ๊ย3วัน 3 วันแล้วเวลากระชั้นขนาดนี้ เซติจะทำยังไง ข้อที่2 setting ค่ะ setting เป็นที่อียิปต์โบราณ ความเชื่อหลังความตายแล้วก็มัมมี่ การที่หยิบเอาประวัติศาสตร์อียิปต์นะคะ ความเชื่อกับชีวิตหลังความตายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทพเจ้าและมัมมี่มาผสานการเกิดเรื่องแนวสืบสวนมันทำให้เกิดบรรยากาศแปลกใหม่เนาะ มันก็เลยทำให้น่าสนใจทั้งคนที่ชอบอ่านแฟนตาซีและคนที่ชอบอ่านประวัติศาสตร์ ข้อที่ 3 บรรยากาศและอารมณ์หลากหลายในเรื่องนี้มีการผสมทั้งความตื่นเต้น ในส่วนของปริศนาที่ มันน่าเข้าไปไขคดีด้วยอะ แล้วก็มีเรื่องของความโศกเศร้าเสียใจและความสะเทือนใจเกิดขึ้น อันนี้ต้องลงไปอ่าน เพราะว่ามันมีแบบหลากหลายอารมณ์มากนะคะในเล่มนี้ ข้อที่ 4 เรื่องการหักมุม การพลิกที่แบบเกินความคาดเดา มีปมซ้อนปมและซ้อนซ้อนเข้าไป ปมใหญ่ปมย่อยปมรอง ปมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็ 1 ไม่ใช่หนึ่งสิแล้วก็จะบอกเลยว่า เดาคนร้ายยากมากจริงๆนะหลายๆตัวที่ลิสอ่านก็คนนี้ก็น่าสงสัยคนโน้นก็น่าสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีแบบ2คดีเข้ามาเกี่ยวข้องกัน แต่ตอนเฉลยในตอนท้ายอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว้าวเลย จำที่บอกเรื่องปกสวยได้ไหมคะ ลองดูกันที่ปกอีกที บอกเลยนะตอนที่ลิสอ่านไปเรื่อยๆอ่ะ ลิสจะต้องพลิกกลับมาดูหน้าปกหลายครั้งมากเพราะอะไรเพราะโดยปกติแล้วหน้าปกคือตัวเอกคือตัวหลักของเรื่องใช่ไหมคะแล้วคุณดูปก แล้วลิสอ่านเซติเป็นนักบวชเนาะเป็นนักบวชก็ต้องเป็นผู้ชายง่ายๆ มันก็แบบ เอ๊ะโอะอะอะไรแบบนั้นเป็นต้นว่าไม่ใช่เซติหรือนี่เป็นใครหน้าปกเป็นเซติหรือใครกันแน่ ไม่เป็นไร ลิจะไม่เล่าอันนี้ต้องไปตามเอาเองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหน้าปกคือใครเนาะ นั่นแหละแต่ว่าตอนท้ายว้าวมากค่ะ แล้วก็เรื่องของการหักมุมแบบตอนจบหักมุมแบบกลับเข้ามาโดยใช้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มาเป็นเบาะแสตัวนี้มันน่าว้าวนะคะ โอเคและเรื่องนี้ก็ยังมีพูดถึงในแง่อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทาสนะคะ คนต่างชาติเรื่องของความเท่าเทียมกันนะคะการยอมรับตัวเองว่าตัวเราเองนั้นแท้จริงแล้วเป็นใครการเป็นตัวของตัวเอง และถึงแม้เซติเองจะกลายเป็นมัมมี่ไปแล้วก็จริงแต่ในเรื่องนี้ มัมมี่ที่ผู้แต่งเขียนนะคะเขียนว่ามีความรู้สึกมีความเจ็บปวดมีสิ่งที่เป็นกังวล มันก็เลยทำให้เราเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้น แบบ3วันอะเนาะแต่ที่ลิสแอบเสียดายนิดหน่อยก็คือพอเราลุ้นใช่ไหมเรื่องของเซติตามหาชิ้นส่วนหัวใจเป็นหลักใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเราก็อยากรู้ในเรื่องการไขคดีของมัมมี่ที่หายไปจากห้องเก็บมัมมี่ในพีระมิดอันยิ่งด้วยใช่ไหม อ๋อและมัมมี่ฟาโรห์นะไม่ได้แค่หายไปอย่างเดียวนะคะหายไปจากพีระมิดหายไปจากห้องสุสานห้องเนี้ยแต่กลับไปโผล่อีกที่หนึ่ง ถึงว่าพล็อตตรงเนี้ยจะเป็นพล็อตรองเส้นเรื่องรองใช่ไหมแต่การเฉลยก็ถึงแบบว้าวว้าวว้าว แต่แอบเสียดายนิดหน่อยเพราะว่าเราอะลุ้นแบบเซติตามหาหัวใจแบบ สำหรับลิสนะลุ้นให้มาเป็น number one และเรื่องที่2 number two ก็คือมัมมี่ฟาโรห์ที่หายไปถึงแม้วิธีการมันจะแบบแยบยลมากๆในการที่จะขนย้ายมัมมี่ฟาโรห์ใช่ไหมหรือว่าเฉลย วิธีในตอนท้ายหรือว่าเฉลยว่าใครเป็นคนร้ายใดๆก็แล้วแต่ ลิสก็อยากแค่ว่าอยากให้ตอนจบในแง่ของบนโลกมนุษย์อะ ยาวกว่านี้นิดนึง แบบ ไม่รู้สิมันแบบทุกอย่างมันดีไปหมดแล้วอะเนาะ แอบเสียดายตรงนี้แค่นั้นเองแล้วก็ นอกจากจะเป็นเซติแล้วที่ริประทับใจเนาะก็พูดถึงกาลีด้วย กาลีเป็นทาสนะคะแล้วก็เป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ในอียิปต์เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์แล้วก็มีมิติมากๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าที่ลิสเล่ามันเป็นยังไงแบบน่าสงสัย ก็แนะนำเล่มนี้นะคะ ปริศนาห้องปิดตายของฟาโรห์ไปตามหาอ่านกันได้ค่ะไว้พบกันใหม่แล้ว EP หน้าลิสจะหยิบเรื่องไหนมาเล่าลองดูกันนะคะ